สวัสดีครับถึงชาวราศีพฤษภนะครับ วันนี้เราจะมาดูชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนะฮะว่าคุณชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณเป็นยังไงบ้าง3ใบนะ1 6ดาบ นะครับ อ่ะผมอ่านตามนี้ก่อนเดี๋ยวเปิดมาใบนี้ใบแรกนะครับ คุณอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วอะ หมายถึงว่าถ้าในปีนี้ นะครับ ความสุขที่มากที่สุด มันจะอยู่ในเดือนพฤศจิกายน นะครับ มีความลุ่มหลงเกิดขึ้นด้วยนะ แล้วก็หัวใจที่แตกสลาย นะครับอ่ะ ขยายความหน่อย ไพ่น่ากลัวมากนะครับสำหรับคนราศีพฤษภ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาบอกว่าคุณอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วจริงๆต้องบอกก่อนนะชาวราศีพฤษภ คุณอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วจริงๆ นะครับหรือคุณกำลังจะเผชิญในอันตรายบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนคำถามคือเรื่องนี้คือเรื่องอะไร นะครับขยายความนิดนึงนะ ผมมามีการบอกว่าคุณอยู่ในจุดสูงสุดแล้วโอ้10ดาบ ไพ่น่ากลัวมาก Nine of Cups นะครับ ไพ่น่ากลัวมากเดี๋ยวนะผมขอขยายความลึกๆเยอะๆก่อนนะเพราะว่า ไพ่ผมปกติผมไพ่ผมจะไม่ดาขนาดเนี้ย เอาจริงๆ แอบเป็นห่วงคุณชาวราศีพฤษภมากตอนแรกกับผมคิดว่าราศีพฤษภจะฟีลกู๊ดกว่านี้นะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาครับ ที่มาให้คุณเผชิญ เป็นเรื่องของความกล้าแล้วก็ความเสียสละ ในตัวคุณเอง นะอ่ะผมเอาเปิดเท่าที่นี่ก่อนนะ มีสติให้ดี ในเดือนพฤศจิกายน นะครับ ผมไม่รู้ว่า ทำไมอยู่ดีคุณถึงก้าวมาจุดนี้ได้ นะเพราะผมแค่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ ชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขหรือคนที่มาดูผมอะ ในรอบเนี้ย เป็นคนที่แบบ energy bad ต้องบอกก่อนนะใครที่เกิดราศีพฤษภครับแล้ววันนี้เขาได้เข้ามาดูคลิปเนี้ย แล้วรู้สึกว่าตัวเองอะ energy อะไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจไม่ได้ bad ไม่ได้รู้สึกเสี่ยงไม่ได้รู้สึกอันตรายปิดคลิปไปนี่อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณ นะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันกำลังมีปัญหา ฉันยังหาทางออกไม่ได้ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณ นะครับเพราะว่าไพ่มาอันแรกเลยอะคือ10ดาบทุกอย่างมันดูหนักอึ้งสำหรับคุณมากเลยนะ เหมือนกับภาระทุกอย่างมันตกอยู่ที่คุณอะ คุณอยู่ในจุดที่สูงสุดคือตอนแรกผมเปิดมาต้นคลิปอะผมเห็นภาพใบเนี้ยคือคุณอะเหมือนกับเดินมาจุดที่สูงสุดแล้วอะซึ่งในอีกมุมมองหนึ่งอะในความรู้สึกอะผมรับรู้ได้ถึงทางตันอะ ทำไมคุณจะต้องไปยืนอยู่ บนเสาอันเนี้ย แต่คุณเหมือนกับคุณทำตัวเหมือนคุณมีความสุขมากรายล้อมไปด้วยผีเสื้อทั้งที่โอกาสที่จะพลาดตกลงมาเยอะมากคือเหมือนกับคุณพยายามพยายามแล้วก็พยายามที่จะไต่เต้าขึ้นมาอยู่บนจุดจุดเนี้ย ผมรับรู้แบบนั้นนะครับแล้วมันถูกเสริมไปด้วยอันนี้ฮะ คุณอยู่อย่างที่ผมบอกอะคุณอาจจะขึ้นมาจุดที่สูงสุดแล้วก็จริงๆก็ได้แต่คุณมีความสุขไหมอะผมถามคุณหน่อยเพราะไพ่โดยรวมเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกว่าคุณมีความสุขเลยนะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดมันคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่คุณจะต้องทำมันเป็นหน้าที่มันเป็นภารกิจของคุณ แต่คุณอะไม่ได้มีความสุขกับมันเลยอะ เหมือนชีวิตอะกลายเป็นว่าคุณอยู่จุดสูงสุดก็จริงอะแต่เหมือนคุณถูกจองจำอะ คุณไม่ได้มีความสุขแล้วคุณกำลังจะแตกสลาย เนี่ยคือสิ่งที่ผมรับรู้ได้นะครับถ้าตรงไปกันต่อ นะถ้าคุณเป็นอย่างนี้จริงๆไปกันต่อ นะครับ ผมชอบไพ่ใบสองใบนี้มาก เขาบอกว่าโชคชะตานะครับกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับสิ่งที่คุณยึดถือยึดติดอยู่ในอดีตอ่ะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่เป็นสิ่งดีผมอยากจะบอกให้นะว่า คุณเห็นนะว่า The Strength อ่ะ กับคนเนี้ยมันคล้ายกันมากเลยนะ เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าผมไม่รู้ นะครับ อดีตของคุณอ่ะผมอยากให้ปล่อย อดีตของคุณไป นะครับKing of Swords นะครับ หนักแน่นให้มากขึ้น นะครับ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างชุดนี้ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงคุณจะเห็นกันเนี่ยเป็น ผมพยายามจะบอกคุณแล้วก่อนนะว่าตัวผู้หญิงนะครับจะเป็นแทนตัวคุณเสมอในทุกๆภาพ เนาะ เหมือนกับคุณน่ะมีการบนบานศาลกล่าวด้วยซ้ำว่าฉันขอให้มาถึงจุดๆนี้ขอให้ประสบความสำเร็จถึงจุดๆนี้แล้วคุณประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะแต่คุณมาพบว่าคุณไม่ได้มีความสุขอ่ะ ผมไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะ แต่ถ้าคุณไปบนบานศาลกล่าวใครก็ตามแต่นะครับ ไป แก้บนด้วยอย่างนี้บอกเลย ซีเรียสจริงๆว่าต้องไปแก้บน นะครับ โอเค ขอดูเรื่องของการงานก่อน Queen จริงๆ คุณได้เมื่อกี้ได้ King เนาะแล้วก็ได้ทั้ง King Swords แล้วก็ Queen Swords มาพร้อมกันเลยมั้งเนี่ยอ่ะ เรื่องของการงานผมว่าผมไม่น่าจะเป็นห่วงคุณแหละ นะครับ เหมือนกับการงานคุณค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วแหละ เนาะก็ว่าง่ายคุณมีเงินมีทองอะที่ผมถามเรื่องเงิน3ใบอะผมว่าคุณมีเงินมีทองสมบูรณ์ไพ่การเงินต้องดูดีแน่นอนอะ เนี่ยมีความสุขกับการใช้เงิน มีความสุขแต่ก็พลาดอะไรโง่ๆกับการใช้เงินด้วยนะ อาจจะเหมือนกับสเปนเงินเยอะมากอะ แต่ในที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก็ยังมีเงินเหลือเยอะแยะไปหมดเลยผมพูดจริงๆคุณมีเงินเก็บเยอะคุณมีความมั่นคงคุณมีอะไรแบบเพราะก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าชาวราศีพฤษภอ่ะคือดีมาตลอดเลยนะ อ่ะ เรื่องของการเงินผมไม่เป็นห่วงคุณละกันเพราะว่าการเงินคุณไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับแต่งานเนี่ยมันอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยอาจจะไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น นะครับแล้วสิ่งที่คุณไม่สบายใจไม่มีความสุขอ่ะมันคือเรื่องอะไรกันฮะ The Emperor Queen ว้าว ให้เดาเรื่องของความรักใช่ไหมฮะ Ace of Wands ใช่ คุณยังเป็นคนโสดอยู่ป่ะครับ Two of Cups หรอ มีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่าหรือคุณ อาจจะ มีคู่แล้วนะครับ ใช่ไหมHigh Priestess จะต้องเลือกโอเค Queen of Pentacles หรอโอเคมา ผมไม่แน่ใจว่า ผมอ่านเป็น2 way ละกัน นะครับเอาปัญหาของคุณก่อนนะปัญหาของคุณน่ะมันเหมือนกับมาถึงจุดที่ฉันจะต้องเลือกอ่ะ จุดที่ฉันจะต้องเลือกระหว่างอะไรเลือกระหว่าง ฉันจะยอมที่จะโดดเดี่ยว หรือฉันจะยอมที่จะ ตามหา คนสักใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่า แต่ไพ่อ่ะพอบอกเรื่องของการงานอ่ะ ผมว่าผมถามการงานเพิ่มอีกดีกว่า ใช่การงานไหมครับเรื่องเนี้ย แอบอ่านพลังงานยากมากเลยอะ เพราะว่า อย่างที่บอกอะพอพลังงานแบบปกติผมจะไม่ค่อยแบบเจอพลังงาน bad bad เท่าไหร่อะพอเหมือนกับ bad ปุ๊บอะพลังงานตอนนี้สเปซสปามาก <laughs> อาจจะมีคน feel good แล้วฟังต่อ เออ อาจจะมีคน feel good แล้วฟังต่ออะ ผมสรุปอย่างนี้เรื่องการเงินไม่น่าจะเป็นห่วง แต่ตอนนี้คุณมีความเครียดนะครับ คุณอยากที่จะเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นคนใหม่ การงานใหม่ คนใหม่ การงานใหม่ คนใหม่ เอ๊ะ เป็นกันทั้งคู่เลยเหรอ เป็นได้ทั้งคู่เลยเหรอคือเป็นทั้งเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของคนเลยเหรอ ทำไมอะทำไมเรื่องของผมมันแปลกใจมาก เพราะว่า ใช่ไพ่มันแบบเขาเรียกอะไรนะ มันกลมมาแบบทำไม ผมแค่แปลกใจอะว่าทำไมงานกับคนมันอยู่ด้วยกันอะ หรือว่างานที่คุณทำมันแบบ คุณอาจจะไม่ต้องทำงานชีวิตฉันก็อยู่ได้แล้ว มี passive income หรอ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะหรือว่ามันเลยทำให้เหมือนกับชีวิตคุณอะแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามานะครับ หรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆ ผมแค่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอะหรือไม่ก็รู้อยู่แล้วว่าคู่ของคุณน่ะคือใคร นะครับ แต่เหมือนกับมีการที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง เนาะแล้วไพ่ในการตัดสินใจในการเลือกอะมันไม่ได้มีทางเดียวนะฮะไพ่มันมีหลายทางมาก เนาะ ขอเปิดให้ครบสี่แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมชอบการเรียงไพ่แบบนี้จังเลย อ่ะ ขอตอบตามนี้นะครับ ตอบตามไพ่นะ จงเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง นะครับ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่าทางไหนคือทางที่จะทำให้คุณ มีความสุขได้ ขอขยายที่ Empress ใบหนึ่งแล้วก็ขอขยาย Queen of Wands ใบหนึ่งนะครับ Two of Swords The Death ไพ่น่ากลัวขึ้นเยอะมากอะนะครับ อ่ะ อ่ะ ผมอ่านอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆนะตอนนี้ไพ่มันค่อนข้างที่จะอารมณ์แบบสเปซสปามาก ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ เหมือนกับตอนนี้ ถ้าผมบอกให้คุณตั้งสมาธิ ตั้งจิตอะ ก็อาจจะไม่สำเร็จ ผมแค่รู้สึกแบบนั้น นะครับ แต่ถ้าคุณทำได้ผมจะขอบคุณคุณมากในการที่คุณจะตั้งสมาธิแล้วก็ เรียบเรียงตัวเองอีกทีหนึ่งอาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจว่า เฮ้ยทำไมอ่ะฉันมาถึงจุดตรงนี้แล้วอ่ะ แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้รู้สึกแฮปปี้ไม่ได้รู้สึกว่าฉันมีความสุข ต้องบอกเลยนะครับว่า มันเป็นเรื่อง ปกติไหมอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องปกติหรอกแต่แค่บางอย่างอ่ะเราตั้งใจว่าเนี่ยเดี๋ยวพอมันจบตรงนี้แล้วเราจะมีความสุขได้แต่พอถึงสถานการณ์จริงๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างนั้นเลยก็ได้เพราะผมชอบวลีหนึ่งนะที่บอกว่า เวลา นัก อะไรนะ คนที่สำรวจดวงดาวนะครับ เวลาที่เขาออกสมมติว่าเขาออกจากโลกที่จะไปดวงจันทร์อย่างเงี้ย เขาเดินทางไปถึงดวงจันทร์แล้วความรู้สึกแรกพอมันถึงดวงจันทร์ที่เขา success แล้วว่าฉันจะเดินทางมาถึงดวงจันทร์ ความรู้สึกระหว่างทางที่จะไปหาดวงจันทร์อะมันมีความสุขมากกว่าการที่คุณถึงดวงจันทร์แล้วอะเพราะถ้าถึงดวงจันทร์แล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยว่ะดวงจันทร์บนดวงจันทร์มันไม่มีอะไรเลย มันโล่งมากมันว้าเหว่มากมันเหงามากๆคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่า พอไพ่ออกมาบอกว่าถึงต่อให้คุณเจอ Empress คู่ของคุณก็ตามคุณก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขได้ แล้วสุดท้ายคุณก็จะจากลาเขาอยู่ดี หรือถึงแม้ว่าตัวคุณจะเริ่มต้นใหม่สักอีกกี่ครั้ง คุณก็รู้สึกว่ามืดบอดตันอยู่ดี เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ย คือทางไหนก็มืดซ้ายก็มืดขวาก็มืด นั่นแปลว่า คุณเชื่อไหม มันมีทางออก มา เรามาจะเปิดต่อกันนิดนึงว่าทางออกของคุณจริงๆอ่ะคืออะไร ไพ่อ่ะเผชิญมาว่ามันมีทางออกนะครับ ทางออกมันมีเสมอ อยู่ที่คุณจะเปิดใจรับหรือเปล่า ขอให้คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันมืดบอด คือคุณคิดดูดิว่าขนาดคุณได้เดือดได้ราชินีไว้อยู่ข้างกายอ่ะคุณยังทิ้งเขาอ่ะ คุณยังแบบทอดทิ้งเขายังมองเขาเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอด้วยอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยนะเหมือนกับคุณได้สิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้แล้วอ่ะแต่ฉันก็ จะจากไปอ่ะ ขอดูหนทางนะครับว่าหนทางที่ถูกต้องของคุณที่จะต้องทำคืออะไร เอาตามนี้นะ อ่ะ เอาที่ผมอ่านได้ชัดเจนก่อนอันแรกเลยนะ มองให้กว้างขึ้น มองภาพรวม มองให้ใหญ่ขึ้น บางทีอ่ะคุณอยู่ในจุดที่คุณโฟกัสแค่สิ่งเล็กๆ หรือคุณอาจจะมองว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้ว แต่เอาจริงๆมันเล็กมาก คุณมองเห็นอยู่แค่รอบๆ แต่คุณไม่สามารถมองกว้างได้ มองให้มันกว้างเยอะขึ้น มองในมุมมองหลากหลาย ผมชอบทฤษฎีหมวก6ใบมาก ทฤษฎีหมวก6ใบ มันจะเป็นการมองในหลายแง่มุม มองด้วยอารมณ์โกรธ มองด้วยอารมณ์บริสุทธิ์ มองด้วยด้านมืด มองแบบสูง มองแบบคนมีความสุข มันเป็นการมองหลายๆแบบนะครับ มันทำให้โลกการวิสัยทัศน์ของเรามันกว้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ให้ลองมองให้มันกว้างมากที่สุด มองในมุมมองหลายๆบุคคล มองในมุมมองที่ไม่ใช่ตัวเรา มองให้มันครบรอบด้านจริงๆนะครับ ไพ่บอกมาว่าคุณจะต้องมอง แล้วก็คิดวิเคราะห์อย่างหนักเลยกับเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้มองแค่ศาสตร์เดียวนะ ต้องบอกว่ามองให้ถึง7แขนง 7แขนงเนี่ย มีแขนงอะไรบ้างผมตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ต้องมองให้ลึกจริงๆ มองให้รอบด้านจริงๆ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่บอก แล้วคุณจะหลุดจากวงจรนี้ได้ยังไงอ่ะ มองให้รอบด้านแล้วยังไงต่อ ว้าว เป็นไพ่ไม้หมดเลยนะ มา เอาภาพใบแรกก่อนนะครับ มองแล้วยังไงต่อ มองแล้วคิดวิเคราะห์ครับ มองให้เห็นความเป็นจริง ว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน คุณกำลังจะทำอะไร ให้กลับพอมองรอบเสร็จปุ๊บ ให้กลับมามองปัจจุบัน คุณมีอะไรและคุณไม่มีอะไร คุณขาดอะไรไหม แต่คุณจะพบว่าคุณพร้อมไปซะทุกอย่างนะครับ พอคุณพร้อมไปซะทุกอย่างแล้วเนี่ย เราลองมาดูที่จิตแข็งของคุณภายในดู ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะจะต้องการอะไรกันแน่ คนรอบตัวคุณน่ะดีกับคุณไหมนะครับ เฮ้ยผมชอบใบนี้จังเลยอะ เดี๋ยวผมขยายความอย่างนี้นะ ให้ดูนะครับผมว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ย ก็ถือว่าคุณอู้ฟู่ในระดับหนึ่งเลย นะครับแต่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ ตัวคุณน่ะ นะครับ ตอนเนี้ยเหมือนกับอยู่ในดงศัตรูอะ รอบตัวคุณน่ะ ส่วนใหญ่เลยนะ ไม่ได้หวังดีกับตัวคุณ ไม่ได้หวังดีกับคุณเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะครับถ้าเป็นคอมเมนต์นิดนึง คือคุณน่ะอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วล่ะแต่คุณแค่รู้สึกว่ารอบตัวคุณน่ะเหมือนกับ คุณอยู่ตัวคนเดียวมากๆเลยอะเพราะเหมือนกับทุกคนแบบจ้องทำลายคุณตลอดเวลา นะครับแต่ผมชอบไพ่ใบนี้ในการตอบคำถามนี้มาก สังเกตดีๆนะครับ เขาไม่ได้มาตรงๆนะ เห็นไหมว่าต้นไม้มันอ้อมแบบอ้อมมาไกลมากอะ แล้วคุณจะรับรู้ได้จากกลิ่นอะ จากกลิ่นมาว่าจากเซนส์จากสัญชาตญาณของคุณเองอะ ว่าเนี่ยคือคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณจะมองเห็นคุณจะพบเจอ และคุณจะค้นพบความจริง นะครับว่าคนคนนั้นคือใคร คนที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา จริงๆมันมีแต่ตอนนี้เขาอาจจะหลบซ่อนอยู่หรือว่าคุณอาจจะยังมองไม่เห็น นะครับ คนที่จะให้ความสุขกับคุณ ผมชอบมากเลยผมจบด้วยแฮงแมนอีกแล้วนะครับ โอเค โห ผมชอบการ์ดใบนี้มากเลยชุดนี้มากเลย คือพอคุณเจอแล้วนะครับผมบอกเลยนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดฝันมาก่อน นะครับแต่คุณจะเจอแล้วคนคนนี้จะทำให้คุณมีความสุขและจบด้วย Four of Wands นะครับก็คือเป็นไพ่เฉลิมฉลองการแต่งงาน นะครับการมงคลสมรส มันจบด้วยอันนี้ เพราะฉะนั้นนะฮะ ตั้งสติ วิเคราะห์ให้ดี คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอย่าลืมตรงข้อตรงนี้ อะไรที่มาแล้วไม่ถูกจริต มาแล้วรู้สึกว่าคนนี้มากระทำกับคุณเนี่ย ต้องระวังระแวงให้ดี นะครับแต่เดี๋ยวพอคนที่มาที่มีกลิ่นหอมคนที่รู้สึกว่าเซนส์ฉันเนี่ยบอกคนนี้ใจดีกับฉัน เดี๋ยวเขาจะเข้ามา เดี๋ยวเขาจะเข้ามาอยู่ตรงหน้าคุณ แล้วทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณเฉิดฉายทำให้คุณรู้สึก happy กับการใช้ชีวิต นะครับและคนคนนี้ จะเป็นคนที่ support เคียงข้างคุณไปต่อจนถึงขั้นแต่งงานกับคุณได้เลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้ นะครับ สิ่งดีๆรออยู่นะ สู้ๆนะครับ